เมื่อวานนี้หลังจากข่าวใหญ่ในช่วงนี้มีประเด็นเกี่ยวกับกรณี กวนศรีสุวรรณอันนี้เป็นภาษาข่าวเรียกรับเงินจากที่ปีกรมการข้าว ปรากฏจู่ๆเมื่อวานนี้ 6:30 น.ทำให้หลายคนสะดุดสิ เพราะเกิดเหตุเพลิงไหม้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริเวณถนนราชดำเนินท่านผู้ชมฮะ จุดเกิดเหตุเป็นอาคารด้านหน้ากระทรวงความสูงของอาคารเนี่ย4 ชั้น ชั้น 2มีแสงไฟกับขุ่นควันพวยพุ่งอย่างที่เห็น เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดไม่ให้ลุกลาม ใช้เวลาประมาณเกือบ20 นาที ก็ควบคุมไฟไว้ได้ นี่เป็นภาพน่ากลัวนะฮะท่านผู้ชมผ่านไปตรงราชดำเนินจะรู้นี่เป็นอาคารเก่าแก่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นภาพอย่างที่เห็น ภาพไฟไหม้
ระเบิดตลอดเลยหว่า
ใช่ ไม่รู้ว่าข้างในแม่งมีอะไรบ้าง
นี่ผมเดินถนนร่วมกันนะอาสาที่จะมาจากเส้นสะพานพระปิ่นเกล้าถึงแยกผ่านฟ้าให้เลี้ยวซ้ายจะวอ10เลย
ต่อมาผู้อำนวยการเขตพระนครโกศลสิงหนาถบอกนะครับว่าจุดเกิดเหตุ
เป็นห้องทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วเนื่องจากอาคารหลังนี้เป็นอาคารเก่าค่ะโครงสร้างภายในบางส่วนเป็นไม้ก็เลยทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วแต่ว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นวันหยุดไม่มีเจ้าหน้าที่ทำงานจึงไม่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ตรวจสอบเบื้องต้น
ห้องต้นเพลิงเป็นห้องที่ใช้สำหรับประชุมย่อยฝั่งปีกซ้ายของอาคารแล้วก็จะลามไปที่ห้องที่ปรึกษาของรัฐมนตรีช่วยชัยยาพรหมาในห้องต้นเพลิงมีแค่โต๊ะประชุมยาวตัวหนึ่งแล้วเก้าอี้อีกประมาณ10ตัวค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นณเวลาเกิดเหตุ ยังไม่กล้าเข้าไปพิสูจน์หลักฐานให้ละเอียดเพราะว่าเป็นอาคารเก่าเกรงจะเกิดการทรุดตัว แต่เบื้องต้นผู้อำนวยการเขตพระนครคาดว่าอาจจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร ห้ามเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในเพราะกลัวอาคารจะทรุดอย่างที่ว่าต้องรอให้โครงสร้างในตึกเย็นลงก่อนจึงจะเข้าสำรวจความเสียหาย นี่ฮะท่านผู้ชม ในเวลาต่อมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าช่วงสักทุ่มกว่าๆเพิ่งกลับจากการลงพื้นที่ขอนแก่นกับชัยภูมิ ได้รับรายงานก็เดินทางเข้ากระทรวงทันที ร้อยเอกธรรมนัสบอก จุดที่ไฟไหม้เนี่ยเป็นโซนห้องทำงานและโซนของคณะทำงานของนายชัยยาพรหมา รัฐมนตรีช่วยเกษตรของเพื่อไทย แต่โซนนี้เนี่ยสมัยที่คุณธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรก็นั่งอยู่ในห้องโซนนี้ก็คือโซนของรัฐมนตรีช่วยชัยยา แล้วก็ไม่น่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรเพราะในครั้งนั้นมีการเปลี่ยนสายไฟทำใหม่ทั้งหมดแล้ว ไม่ควรจะเกิดจากสายไฟเก่า อาจจะเป็นปัญหาจากการล้างแอร์หรือเปล่ารอตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก็ซีกนี้ทั้งหมดเป็นทีมงานห้องทำงานทั้งหมดรวมทั้งห้องทำงาน ก็ต้องตรวจสอบว่าใช่แอร์มาไหม เพราะสาเหตุมาจากการล้างแอร์
เบื้องต้นสันนิษฐานว่า
ไม่ใช่สันนิษฐานนะเพราะว่ามันทำงานการล้างแอร์
นั่นแหละครับทุกผู้ชม มีรายงานวันนี้บ่ายสองรัฐมนตรีช่วยเกษตรชัยยาพรหมา จะเข้ามาดูจุดเกิดเหตุเพราะเป็นโซนห้องทำงาน โฆษกกระทรวงเกษตรฝ่ายการเมืองไอรินพันวิทย์บอก ต้นเพลิงเนี่ยเกิดจากโซนปีกซ้ายของอาคารกระทรวงเกษตรฝั่งห้องนายชัยยาพรหมา ซึ่งเป็นห้องประชุมย่อย แล้วก็ลุกลามไปยังห้องคณะที่ปรึกษาของนายชัยยา ในห้องต้นเพลิงมีแค่โต๊ะประชุมยาว1ตัวเก้าอี้ประมาณ10ตัวมีแค่นี้ ส่วนห้องคณะที่ปรึกษาถัดมาที่ไฟลามมาถึง มีโต๊ะทำงานกับเอกสารต่างๆ ก็ยังเชื่อว่าสาเหตุ อาจจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับทุกผู้ชม เดี๋ยวเราติดตามดู